นี่กากินข้าวไม่สบายเหรอ
Yeah. Also, that meat was really good.
เหรอของ Daddy ทำให้
Mm.
Daddy แม่แบ่งให้กัน หน่อยนะ
I have some more.
<laughs> อันที่กินหมดแล้วก่ะไหนบอกกินอิ่มแล้ว
What was in his?
ฮะ
Was it just fried rice?
อืมแม่ทิวไม่เอากุ้ง
Mm.
มันมีรสชาติของกุ้งมันก็เลยอร่อย
I have some more egg fried rice.
มันหมดแล้ว ไม่ได้ทำเยอะ แม่ว่าแม่ทิวกินไปแล้วแม่ก็เลยไม่ทำเยอะแม่ทิวกินกับเนื้อไปชิ้นเบ้อเร่อเลย
I'm hungry.
ปุ้ยคือสิกินหลายแต่ไม่สิอ้วน
Did Dad buy lollipops?
I think maybe
Was he back?
ยังไม่มา Daddy ยังไม่กลับ Daddy ไปทำงานยัง ไม่กลับ
I'm gonna be really annoyed if he didn't.
Five o'clock แล้วห้าโมงเย็นละเว้ยปานนั้นว่าหิวอีก เนี่ยมาสเตลเจสสิกา
Did you say you'd buy them?
แม่ไม่รู้
Okay.
Ah.
เอาช้อนไหม
Mm.
กินเป็นตาแสบนะสูอร่อยไหมลูก
Mm-hmm.
Uh,
อะไรทิวติ
I'm bored.
มายิ้มหน่อยจะถ่ายรูป
I've got food in my mouth.
ทาสีใหม่แล้วก็ทาสีอะไร เออ สีนี้สวย
Yeah, that's nice.
เออ แม่ทาสีนี้แน่ๆถามว่าสีเดียวกันหรือเปล่ากับของแม่
Yeah.
อ๋อเหรอ ของกาบสวย ผิวจะกล้าขาว
I put it on twice.
อ๋อเหรอ ของแม่ลอกหมดแล้วดู ทาให้แม่ใหม่หน่อยนะ
Okay, later.
โอเคเสร็จ bye bye ท่านผู้ชมเอ้ยยังไม่ได้ยิ้มเลยยิ้มก่อน
Bye.
โอเค bye bye
And then I went to a charity shop and got. You're not live, are you?
Daddy มาแล้ว Daddy มาแล้ว ซื้อขนมช้อปปิ้งมาด้วย Daddy ซื้อช้อปปิ้งมาด้วย เอานี่นี่เอา bag นี่เอา bag นี่
You're a bag. You're a baggy bag.
เอา bag นี่
Are you, are you poorly?
Yeah.
I just need a comfort blanket or where you go.
Yeah.
เจ๊เจ๊ กาชี
I I'd like ice cream, please. No, where's all my ice cream?
You cannot eat ice cream.
It's all mine, thank you.
No should be going in the shopping, okay? Don't spend any
Ah, uh, you want that bag, Jessica? แค่นี้เหรอ
in front of you.
Huh?
มีแค่นี้เหรอช้อปปิ้ง I not see my lipstick yet, Daddy.
Oh, it's in here.
Okay.
Don't
What is that come from?
You bring all the extra stuff in.
Here you are. I can feel it in my hand.
I can bring the rest in.
I change the pot today, a lot of pot.
There you go.
But uh
I guess
You did right now. You did good. That one's growing quick now. It's starting to come alive now.
this one. อืม
Come alive, girl. Come alive.
Why is it sideways?
หึ
Why is it sideways?
Sideways? Oh, don't be silly.
Yeah. It's not then.
มันไม่ได้ sideway หรอกลูกเมื่อก่อนนี้ daddy มันโอ้ยเจ๊ค่ะ on the floor ลูก
Blueberries, but
daddy เอียงมันไง มันก็เลย grow not sideways
that's silly.
เออ มัน grow sideways หมดหรือยัง
I don't know, is it?
หมดแล้ว บรรยากาศมืดเบิดมือวิตกใจเบิด
Whee!
ไปปิดประตู
Gang man.
ไปแล้วไปปิดประตูกล้าไปปิดประตูแมทธิว I show you
Having a plant.
มาดูลิลลี่นี่ลิลลี่
Hmm?
ดอกลิลลี่นะเนี่ย
Mom, it doesn't look very clean.
ฮะ
It doesn't look very.
มันก็มาเคลียร์ดิมันสกปรกอย่าหาไปเตะมันทำไมเล่า โอ้ที่มันดื้อจอกหลอกแจกแหลก
Oh, I'm gonna go sleep in my bed again.
อย่างอีก หรือมาล่ำซ้ำแสะ
Did you want to watch the rest of me, Matthew? Oh, you frick. I shouldn't have told you.
รองเท้าก็ไม่ใส่ ไปใส่รองเท้า
No, but like, imagine if you came to watch and you just saw everyone, you're like, what, what did I miss?
No, I don't
โอ้จะไม่เปิดค่อย เปิดค่อยๆหน่อยลูก เว้ยบันบาปตกนรกกินขี้นกตกทะเล
What are you doing?
kick you.
You're so funny.
พอมันกลับมากะสิโอนอวนในจักหน่อยพี่น้อง <laughs> มีนานมีนี่มาอวดเมียเนาะมันนี่ก็ได้แนวมาอวดอีกละพี่น้อง กลับมาตาอันขายของแล้วก็ไปซื้อซื้อกับข้าวมันค่อยเอาอัน <laughs> selfie stick ข่อย selfie stick ข่อยมันอยู่ในรถเนาะเขาก็เลยเอาอันนี้มาตั้งเอาเซลฟี่ตั้งนะมันมันหักตัวนี้มันหักมีอยู่สองอันมันหัก อันใจจักสิละเอียงๆแน่ก็สร้างมันเถอะเนาะเดี๋ยวสิเอาของมาอวดก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปสิไป car boot sale เดี๋ยวมันสิบ่มีวิดีโอโหลดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะอัน <coughs> เราซื้อเราซื้อเงินมาซื้อประประเทศอังกฤษอ่ะเขาขายหอดเงินหอดหยังเนาะพี่น้องมีเงินของประเทศไอ้เพราะว่าเขามักท่องเที่ยวนะประเทศอังกฤษนี่เขาสิมักท่องเที่ยวไปหันมานี่จังซี่นะเขาก็สิไปหันมานี่ไปเอ็นบัดนี้พ่อไปเที่ยวมาแล้วบัดนี้เงินมันเหลือเขาก็มาขายตลาดนัดจังซี่นะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็มาขายมื้อนี้เราไปขายอยู่ตลาดนัดพี่น้อง market marketplace นี่เขาสิเอิ้นไอ้ตลาดอยู่ในเมืองสิเนาะอยู่ในเมือง market นี่เขาสิเอิ้นอยู่ในเมือง แต่ว่าคันสมมุติว่าเป็นตลาด car boot sale นี่เขาสิเอิ้นเป็น car boot sale เขาสิบ่ได้เอิ้น market นะพี่น้องเนาะอยู่นี่มันจะมี <coughs> แต่ว่าบ้านเฮาน่ะก็สิเอิ้น เอิ้นตลาดเบิดจังซี่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแต่ทางหลังมันเนาะคือตลาดคลองถม ตลาดไอ้ก็เอิ้นตลาดทั่วๆไปเนาะตลาดสดอิหยังจังซี่เนาะแต่ว่าอยู่นี่เขาสิมีสองอย่างให้เอิ้นคืออันคันตลาดอยู่ในเมืองเขาก็สิเอิ้น market คันตลาด car boot sale เปิดท้ายนี่เขาก็สิไปเอิ้น car boot sale หรือว่าเปิดท้ายขายของไปเลยจังซี่เนาะมื้อนี้เราก็ได้เงินมาพี่น้อง ได้เงินเป็นเงินไทยเนาะสงสัยเขาสิไปเที่ยวเมืองไทยมาโอ้ยมีเรื่องหนึ่งสิเว้าสู่ฟังพี่น้องวางวันวางวันจันทร์น่ะนะวันจันทร์น่ะมันสิเป็น Bank Holiday Monday เนาะเขาก็ไป เขาก็ไป car boot sale อยู่อ่าแฮมเวลเนาะมันก็บ่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าอัน ไอ้ Bank Holiday Monday นี่มันติดกับวันอาทิตย์มันก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะหม้องหม้องเขาอยู่เนาะแต่ว่าหม้องอื่นบ่บ่รู้หรอกว่ามัน ว่ามันคนมาขายหลายบ่แต่ว่าหม้องข้อยไปข้อยไป Oldcotes อาทิตย์ที่แล้ว ไอ้ไอ้ Bank Holiday Monday น่ะหลายอยู่พี่น้องคนมาหลายอยู่แต่ว่าอันอยู่แฮมเวลบ่ค่อยหลายข้อยไปอยู่สองตลาด บัดนี้อัน เราก็ซื้อมา eleven pound เนาะ eleven pound ก็ อ่า eleven บ่รู้ว่า ตอนนี้มันสี่สิบเท่าใดเนาะสี่สิบ ประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่นี่ล่ะพี่น้องประมาณประมาณประมาณหรือสี่สิบสอง สี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่นี่ล่ะประมาณซ้ำนี่ข้อยบ่ได้ไปเบิ่ง rate เงินโดนแล้วเนาะ ก็ซื้อมา eleven pound ประมาณคันแม่นคันแม่นสิบปอนด์ก็สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบ ประมาณสี่ร้อยเกือบห้าร้อยซะไป เนาะสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบประมาณสี่ร้อยแปดสิบนี่ล่ะประมาณประมาณเอาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้แต่ว่าเราเราเราได้มาเท่าใด หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย ห้าร้อย <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหกร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยสิบบาท เจ็ดร้อยสิบบาทก็ได้กำไรสี่ ห้าหกประมาณสองร้อยกว่าบาทพี่น้อง นั่นก็เป็นเป็นกำไรสองร้อยกว่าบาทจังซี่นะพี่น้องแล้วเรา เราเอาไปขายไสบัดนี้มันสิมีไอ้มันสิมีบริษัทแลกเงิน มันสิมีบริษัทแลกเงินอยู่เขาก็ มันก็สิมีหลายประเทศเด้พี่น้องไปไอ้บริษัทนี่มันจะเป็นเว็บเว็บไซต์นะพี่น้องเว็บเว็บไซต์แลกเงินว่า เงินไทยนี่แลกอ่าเขาก็ส่งเงินไทยนี่ไปให้เขาเขาก็ ส่งไอ้เขาก็เอาจ่ายเราเข้าบัญชีเราเลยจังซี้นะพี่น้องมันก็สิมีสองแบบเนาะ ลางเทื่อ ส่วนมากเลาสิบ่ ค่อยเอาไปขายอยู่ตลาดปานใดนะพี่น้องคันสมมุติว่า แบบว่าอั่นขายได้เลยนะขายได้ว่าเขาเขาให้ rate ราคาดีดีก็ขายไปเลย บางเทื่อเขาให้ rate บ่ดีเราก็ไปขายอยู่ตลาดนัดใบละจักบาทจักบาทเราก็ว่าไปเนาะ อันนี้อาจจะใบละปอนด์จั่งซี้เนาะสมมุติว่าเนาะขายไปขายอยู่ตลาดก็อาจจะเป็นใบละปอนด์จั่งซี้เนาะ คันเป็นใบจั่งซี้ก็ประมาณ ก็ส่วนมากเราบ่ไปขายดอกเราสิไปแลกส่วนมากเราสิไปแลกนะเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเขาก็สิไป อ่ายอร์ก คันแม่นคันแม่นขายก็สิอยู่ยอร์กคันแม่นซื้ออย่างเดียวก็ ไปยอร์กแล้วก็จะกลับมาอันไอ้ทอกสี่เนาะก็คือสองซื้ออยู่สองหม่องอะนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ช่วงนี้ข้อยยากแฮงบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์อย่าฟ้าวเครียดเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวเครียดอย่าฟ้าวเครียดจะเป็นข้อยยากหลายช่วงนี้เนาะ เทิงบ่สำบายก็ปานนั้นมือก็ยังบ่ทันได้เซาชาอยู่แต่ว่าก็พยายามพยายามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่มันก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเติบอยู่ข้อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะลางมื้อก็ชาลางมื้อก็บ่ชาเนาะ แต่ว่าอันมื้อนี้รู้สึกยังบ่ชาพี่น้อง มื้อนี้ลืมว่าข้อยลืมก็บ่จักเนาะเอาล่ะเดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดเวียกต่อพอน้องเจสสิก้าเลาซื้อ ไอ้ซื้อไอ้ช้อปปิ้งมาเนาะเป็นพวกผลไม้อาหารการกินของเด็กน้อยมื้ออื่นพี่ส่งพี่สางสินะพี่น้องแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนกระถางมื้อนี้ไปเปลี่ยนกระถางซักผงซักผ้าจังซี่นะสปาอู้แมทธิวอะไรน่ากินจังเลย
I didn't give you permission to pause it.
I haven't, this isn't my second one.
อย่ากินเยอะ
Mum, take them, take them quickly before he eats them.
แม่ไม่ให้กินนะถ้างั้น
You don't get any more.
แม่จะใส่ล็อกไว้ put in the lock น่าจะมีตู้เย็นที่มันล็อกได้เนาะ
Yeah, lock it up. Mm, for Matthew.
เอาของเจสสิก้าก็อย่ากินเยอะ
I'm not.
เขาคนไม่สบายเขาไม่ให้กินไม่ใช่เหรอ
Hmm?
อยู่ไม่สบายเขาห้ามกินไม่ใช่เหรอ
I'm not ill? What do you mean?
<laughs> เป็นตาสั่งเนาะสู อะไรติติ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบเอ็ดนาทีพี่น้อง ยังแจ้งจางปางอยู่เบิ่งพระอาทิตย์ยังบ่ได้ตกดิน เห็นอยู่บ่พี่น้อง ยังมีแสงแดดอยู่ แจ้งซ้ำกลางเว้นเลยอะพี่น้องสามทุ่มสิบ สิบกว่านาทีตอนนี้ สามทุ่มสิบสองนาที เบิ่ง หน้าร้อนเนี่ยมันสิ มันสิมืดสาพี่น้อง ถ้าเทียบกับหน้าหนาวนี่ก็สิ สี่โมงแลงก็มืดตื้อๆแล้วนะ มา กล้องมันบ่โฟกัส เบิ่งหลุมฝังศพ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไอ้ไอ้ว่าสิพาเบิ่งหลุมศพหลุมนี่พี่น้อง เห็นบ่หลุมนี่ แนบจั่งซี้คือจั่งเป็นเป็นรูปผู้หญิง ผมยาวๆแม่นบ่ ไปเบิ่งใกล้ๆเป็นแค่รอยน้ำซื่อๆเด้พี่น้อง คันแนมไกลๆจะเป็นรูปแบบจั่งซี้ ถ้าไปเบิ่งไกลๆนี่บ่เห็นเป็นรูปหยังเป็นรูปรอยน้ำซื่อๆแนมไกลๆจะเป็นตอนแรกข้อยนึกว่าเขาสลักเป็นรูปคนน่ะนะ แต่ที่ไหนได้มันบ่แม่น มันเป็นแค่รอยน้ำซื่อๆรอยแบบเป็นรอยซื่อๆนะ เบิ่งโบสถ์ โบสถ์สิแนมบ่เห็นละยามหน้าน้ำน้ำร้อนยามหนาวจั่งสิแนมเห็น เบิ่งบ้านบ้านข้อยมันเป็นทางสามแพร่งเห็นบ่ เจอกระดูกอันหนึ่งอยู่อยู่นี่ล่ะพี่น้องอยู่หม้องไหล อยู่หม้องเลยอันเลยอัน อยู่หม้องอยู่หม้องนี่นะ อยู่แถวนี้ล่ะเจอกระดูก ยังบ่ได้ไปฝังคืนอยู่ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง แอบเบิ่งหมาพี่น้อง หมามันก็แอบเบิ่งข้อยคือกันมันมีเสียงเลยนะมันหันหน้ามาแนมเบิ่ง บ้านหลังนี้เป็นของโบสถ์เขาเช่าอยู่ สวนกว้างกว้างหลังนี้ บรรยากาศยามมื้อแลง ยามมื้อแลง เบิ่งหน้าบ้านแล้วก็มาเบิ่งหลังบ้าน ท้องฟ้าสีชมพูอ่องต่อง